เอาละครับเพื่อนๆ พบกับการทดสอบสลับแค่ ซี พี ยู ครับจาก Ryzen เจ็ด เก้าแปดศูนย์ศูนย์ X สาม ดี มาเป็น Ryzen เก้า เก้าเก้าห้าศูนย์ X สาม ดี นอกนั้นสเปคเดิมหมดจะเป็นอย่างไร เกมนี้ Indiana Jones and theGreat Circle มาดูกันครับ ผมจะเปิดคลิปเก่าให้ดูก่อนนะครับไป
ตอนนี้ Upscale ยังเป็น ดี แอล เอส เอส นะครับ ผมดูฟังก์ชันมันก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่า
อ่า มีอยู่แค่นี้ สี่ อย่าง
ให้ดูก่อน
ต้องใช้ของ NVIDIA แล้วกัน เหมือนเดิม
อ่ะ เก้าเก้าห้าศูนย์
นะครับ
X สาม ดีนะครับ
เดี๋ยวแอบดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง
ตรงนี้ สิบหก core สามสิบสอง thread ครับ
Native ที เอเอ
อ่าไปครับ
อ่ะ ดี แอล เอส เอส นะครับ
ปรับสุด
ของ NVIDIA มา ดี แอล เอส เอส Super Resolution มี Ultra มี
อ่า
ดี แอล เอโอ้มีสูงสุดแบบ
ดี แอลเอเอ
ดี แอล เอ เอ ด้วย ผมได้ข่าวว่าเกมนี้ถ้าปรับสูงสุดนี้ก็หนักหน่วงเอาเรื่องห้าศูนย์เก้าศูนย์
อืม
ยังแย่เหมือนกัน มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า
อ่า
เพราะตอนนี้ผมปรับแล้ว มันรู้สึกว่าตึกๆแล้วนะครับ อ่ะ เอา Ultra Performance ไปกินก่อน
อ่ะรอดูครับ
<laughs> มีแววว่าจะไม่รอดนะครับหุยมี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมี Multi Frame Gen แล้วนะครับ
อ่า
เกมนี้ผมเห็นแล้ว อ๋อ มันมี patch มานะ
อ่ามาดูกันเลย เดี๋ยวผมกอข้ามให้
ลองปิด ดี แอล
เอาสุดเลย
เปิด X หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรอย่างที่
เอาสุดเลยทีเดียวเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะกอหาให้
ภาพ
เดี๋ยวกอหาให้เลย ตรงไหนสุด เปิดสุดทุกอย่าง
เป็นวอลแคนเหรอ
อ่ะ ปรับอีกครับ
ตามไหมนะ
ปรับอีกครับ อ่ะสี่เอ็กซ์
แล้วไงต่อ ออกปุ๊บ เฟรมก็ยังไม่ขึ้นนะ เฟรมก็ยังไม่ขึ้นนะ
ตอนนั้นเหมือนที่
อ่ะ
test จะมีบั๊ก
เอางี้ผมต้องออกเกม
อ่ะ ออกเกมเข้าใหม่ อ่ะ ลองดู
Ultra
เอาโฆษณาโผล่เฉยเลย
A silky, lightweight, airy.
ครับ มันจะมีสองตัวซ้อนโฆษณาผมจำได้ อ่ะ ได้แล้ว อ่ะ
ติ๊กติ๊ก ฟูเล only sun on
อ่ะ ปรับสุด ได้ไหม
เออ
นี่ปรับสุด
ปกติชอบเล่นเมาส์เร็วนะครับ
ปรับสุดแบบ สี่ เอ็กซ์ Multi Frame Gen นะครับ
โหนได้ละอืบตอนนี้เรามี Multi Frame Gen มาช่วยแล้ว
สามสิบ กว่าเฟรมเองเหรอโอ้
เป็นยังไง ภาพสวยขึ้น
สามสิบ กว่าๆนะครับ
พอลงมาจริงๆแล้ว เฟรมแค่ประมาณคอนโซลเหรอเนี่ยสามหกสามเจ็ด
สามสิบ กว่ากว่า สามหกสามเจ็ด นะครับ
ผมวิ่งหนีเลยแล้วกัน
เดี๋ยวรอดู test ตอนเปลี่ยนซี
เดี๋ยวมันเป่าอีกสองหอมันโหดแถวเนี้ยโอ้ภาพดูดีนะ
พี ยูบ้าง
หมายถึงว่าเข้มข้นรายละเอียดดี แต่ว่ามันก็ไม่ได้เชิงจะสวยอะไรมาก ฟิสิกส์เกมมันคือมันเหมือนมันเป็นเกมตก gen
เกมแดงๆอ่ะภาพ
ไม่ได้ดูแบบสมจริงมากมายนะครับ
อ่ะ
เท่าที่ผมดูจากภาพเนี่ยคือ
ที่ผมเห็นสูงสุดประมาณสามเก้า
ประมาณนั้นแหละ
สี่สิบ อ่าตามนี้
ผลยังไงวะตรงนี้
ตามข้างบน
frame rate อยู่ประมาณ สี่สิบ สี่สิบเก้า นะครับ เอ็กซ์ สี่ แล้วนะ
อ่า โอเค ไปกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาเข้าเกมไปเลยนะครับ
บางคนสงสัยบอก
นี่คือ Indiana Jones and theGreat Circle เข้า option ครับเพื่อนๆ โป๊ะนะครับ นี่เล่นจริงแล้วนะครับ มาดูกัน สี่ เค ครับ
สุดด้านขวาทั้งหมดนะครับอันนี้ไม่ต้องปรับ frame gen มันจะมีภาพแบบน้อยเยอะอ่ะ Supreme ทั้งหมดเลย Supreme Supreme อะไรสุดได้ขวาผมสุดให้หมดเลยนะขวาหมดเลย ขวาหมดทุกอย่าง Full Ray Tracing อ่ะ All Right ด้วยนะครับ อะไรไม่สุดผมปรับให้สุด ดี แอล เอ เอ ด้วยอ่ะ สี่ เอ็กซ์ ดี แอล เอส เอส Multi Frame Gen ต้องมานะครับนี่เลยนะฮะนี่เลย เปิดสุดหมดสุดหมดอ่าไม่เปิดชาร์ตที่มันเป็นตารางเหมือน เอ็ม เอส ไอ Afterburner นะครับเพราะว่าเรามีแล้ว อ่ะเป็นอย่างไรพร้อมแล้วเชิญนะครับอุ๊ย จริงปะเนี่ย ฮะ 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 เฮ้ย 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 เมื่อ อะอะไร อะไรเนี่ย ตอนแรก test ได้แค่สามสิบสี่สิบเอาสี่สิบกว่าเฟรมอะไรร้อยหกสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบเฮ้ย เดี๋ยวขาดตลาดหมดเก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ อ่ะ เฮ้ย ร้อยเจ็ดสิบกว่าเฮ้ย เฮ้ย เอ็กซ์ สี่ แล้วนะเฮ้ย เดี๋ยวขาดตลาดเดี๋ยวพี่รับมาแพงเฮ้ย เฮ้ย เป็นเพราะว่า เอ เอ็ม ดี อัปเดต BIOS ใหม่หรือเปล่า เมื่อวานอัปเดต BIOS ใหม่มาที่ ASUS Stick ผมนะครับก่อนที่จะใส่ ซี พี ยู เฮ้ยแค่นี้มันก็เยอะเกินไปแล้วนะครับ จากเดิมที่ได้สี่สิบกว่าๆมันเยอะไปไหมครับ เยอะไม่เยอะไม่รู้ต่อยอุ้ยสอหอเป่าอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรกันครับเนี่ยมาแล้วสอหอ ทีมซ้อมมาแล้ว วิผมไม่เคยเล่นเกมนี้ได้ภาพสวยที่สุดมาก่อนเฟรมเยอะมาก่อนเลยอ่ะ ไม่เคยถึงหกสิบนี่มันอะไรนี่มันจะมันจะสองร้อยเฟรมอยู่แล้ว เอาทางเดิม เดี๋ยวอีกทีนะไม่ได้โกหกนะเข้าวิดีโอนะ นี่ สี่ เค นะ เต็มจอนะครับ field view ภาพเต็มภาพยืดนะครับ motion blur high เอาหลบให้ดูเลยเอาสุดหมดทางด้านขวามีอะไรผมยัดสุดหมดนะ Supreme Ultra ดึงสุดอะดึงสุด Full Ray All Right On On Ultra ดี แอล เอส เอส Upscale เอ้าดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดูหมดเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูมันมีบงมีบั๊กอะไรเปล่าเปิดให้หมด อ่ะเปิดเปิด อ่ะ มันขยงขยับอะไรอ่ะสุดสุดอะไรมั่งอ่ะ เอามีอะไรมีอะไร ดี แอล เอส ดี แอล เอ เอ อ่ะปรับลองปรับไปปรับมา อ่ะถ้าปรับอันนี้ อ่ะ เป็นไง มีอะไรปึ๊บปึ๊บ อ่ะ ดี แอล เอ เอ นะครับ สี่ เอ็กซ์ นะครับผมอ่าปรับไปปรับมานี่มันจะบั๊กนะเนี่ยไอเกมนี้มีบั๊กเนี่ยปรับไปปรับมาปุ๊บ เฟรมไปเลยเห็นไหม อ่าโอเคสุดหมดนะ เห็นไหมมีบั๊กจริงๆด้วยเห็นไหมปรับไปปรับมามากๆเจอสิบ สิบเจ็ดเฟรมสิบหกเฟรมก็มานะครับ อ่าเดี๋ยวก่อน โอ้โห ออกทีครับ <laughs> เกมนี้อย่าไปปรับเยอะปรับมากเกินคุณต้องออกเกมนะ มันเออ อย่างที่เราลองกันตอนแรกอะเออเออนะครับเห็นไหมไปแล้วเออเลย นะครับผม ก็ เดี๋ยวเข้าใหม่ให้ดูเลย เอาสดๆเลยนะ <laughs> ไอ้ครั้งที่แล้วที่ผม test ก็ต้องออกใช่ปะเออมาดูกันอีกทีมามาดูกันอีกทีมาผมเปิดใหม่ เออเปิดใหม่เปิดใหม่เออเปิดใหม่เปิดใหม่เปิด โอ้ my god มันจะโหดเกินไปแล้ว จากสี่สิบกว่าเฟรมคุณมาอะไรต้องร้อยเจ็ดร้อยแปดเฮ้ยล้างตาก่อน เช็ดตาก่อนฝันไปปะเนี่ยเดี๋ยวเขาเกมขยี้ตา ขยี้ตาหน่อยนี่ไม่ชัดเลยวะ เฟรมมันเป็นอย่างนี้ได้ไงวะเออเข้าเกมแป๊บนึงก่อนโอ้ยไม่ไม่ชัดเลยจริงเหรอวะเนี่ยฝันไปปะเนี่ย เข้าเกมฝันไปปะ แสบตาแสบตา ก็สโอ้ยบ่าวแคนถ้าเฟรมได้หกร้อยเจ็ดร้อยขนาดนี้นะคุณเอ้ย โอ้ยจริงป่ะนะจริงหรือเปล่าเดี๋ยว intro เข้าไปก่อนนะเมื่อกี้ปรับสุดไว้ด้วย ดี แอล เอ เอ ดี ไม่ใช่ดิ ดี แอล เอ เอ แล้วก็ใช้ ดี แอล เอส เอส เฮ้ยไม่ใช่อะไรของผมเนี่ย ดี แอล เอส เอส ใช้ ดี แอล เอ เอ สูงสุดนะเฟรม Gen สี่ เอ็กซ์ ด้วยทำเหมือนคลิปที่ test อันที่แล้วตอนที่ใช้ Ryzen เจ็ด เก้าแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี นั่นแหละไอเกมนี้มันเป็นเกมอะไรที่มันข้ามไม่ปุ่มไม่ได้วะเนี่ย มันจะโฆษณาอะไรตั้งหนาเนี่ย อ่ะเข้าไป ดูสิ อ้าวผมใช้อะไรกดไปเนี่ย ตามนี้แหละ นะครับผม ปรับอะไรไว้นะครับ อ่ะ มาดูกันฮะ อืมสุดหมดนะครับ Supreme เนี่ย อ่ะ Supreme อ่ะสุด full ray นู่นนี่อ่ะมันกลับมาซันอะไรวะเนี่ย alright นะครับ alright แสดงว่ามันมันค้างมันค้างค่าเดิม ไม่ใช่ค้างค่าเช่านะ <laughs> โอเคอ่ะสุดหมดแล้ว สุดหมดแล้ว alright นะแสงดวงแสงแดดอะไร full ray อ่ะ อ่ะ ตั้งไว้แล้วต้องออกไหมต้องออกใช่ไหม อ่ะแกล้งเข้าเกมก่อน มันเหมือนว่าปรับแล้วต้องออก อ่ะขนาดปรับตอนนี้อ่ะยังเฟรมหกสิบกว่าคุณ
อ่าแค่แจม
อ่ะแล้วออกเกมใหม่สิ ออกเกมใหม่เลย เซตทุกครั้งคุณต้องออกเกมแล้วเข้ามาใหม่นะครับไม่งั้นไม่รอดนะครับ ไม่งั้นมันจะเอ๋อเลยนะฮะไอ้เกมนี้มันกินอะไรเวอร์วังอลังการมันพอร์ตไม่ดีนะ อ่ะลองเข้าเกมอีกรอบหนึ่งอุ้ยคันตานะอยากอยากเห็นว่ามันจริงหรือเปล่ายุกยิกคันตานะ เข้าเกมอีกรอบนึง ฝันไปหรือเปล่าวะเนี่ย จริงปะเนี่ยร้อยเจ็ดสิบกว่าเฟรมเลยเหรอจากตอนที่ได้สี่สิบกว่าๆเนี่ยนะมันจะโหดไปปะใส่แค่ ซี พี ยู เปลี่ยนตัวเดียวเนี่ยโอ้เดี๋ยว resale มาแล้วเนี่ยอืม มาลองดูครับ ถึงแบบ หนักมากเฟรม <laughs> โหดเกินเกม NVIDIA นะครับ เกม NVIDIA แต่ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี แล้วจะให้เฟรมเยอะเหรอไม่ make sense นะ <laughs> มันต้องคู่ปรับกันไม่ใช่เหรอมันต้องลดเฟรมไม่ใช่เหรอ นี่คือ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี นะครับ เดี๋ยวเขาขายดีขึ้นมาทำเงินใน เก้าเก้าห้าศูนย์ เอ็กซ์ สาม ดี อืม อืมมาดูครับเราปรับแล้วแล้วเราออกแล้วออกเดสก์ท็อปแล้วเข้ามาใหม่แล้วนะครับ ดูซิว่าเข้าไปนี่จะได้เหมือนเดิมไหม frame rate น่าจะจริงแล้วนะครับแบบนี้ คือปรับเสร็จแล้วคุณต้องออกนะครับ ไอ้ครั้งที่แล้วก็เป็นพยานได้นะครับว่าผมปรับแล้วออกมันก็ได้เฟรมแค่นั้นจริงๆครับเพื่อนๆอุ้ยเฟรมจริงๆด้วยนะครับ Full Res All Right นะครับร้อยกว่าเฟรมไม่ต้องทำอะไรกันมาเลยนะครับ นี่นะครับ อีกครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะปิด คลิปนี้นะครับ สี่ เค นะครับ เปิดสุดหมดนะครับ Supreme หมดนะครับ ไปทางขวาเต็มนะครับเพื่อนๆนะ Full Res และ All Right นะครับ ดี แอล เอส เอส แล้วก็เป็น ดี แอล เอ เอ ด้วยนะครับ On แล้วก็เป็น Multi Frame Gen สี่ เอ็กซ์ นะครับเปิดสุดหมดเลยนะอะไรที่มันเปิดได้เปิดหมดนะครับไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเปิดเป็นแท่งกราฟนะครับไม่มีอะไรไม่เกี่ยวนะครับนี่เห็นไหมเปิดเป็นแท่งกราฟมันไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเดี๋ยวบางคนบอกเฮ้ยมันเป็น off อะไรวะไม่ใช่นะไม่มีอะไรเลยนะครับ นะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวหาว่าโกหกเฟรมนี้ป่ะอ่ะเปิดเฟรมนี้ด้วยอ่ะ ด้านนี้นะครับ <laughs> ไปดูเอาเองนะเฟรมโอ้ยอะไรนะมัน ตึงไปหมดเลยนะครับอือหือ นะครับผม ก็ไม่อยากเข้าเข้าออกออกแล้วประมาณนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมผมไม่อยากจะพูดเยอะแล้วไปแล้วเดี๋ยวขายดีเกินอุ้ย เอ บี ยิ้มหมดเนี่ย